มีสิ อ๋อเพิ่งถอยมาใหม่เลยละจ้า ได้งั้นเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะโอเคบายจ้า พี่แดเนียล
ครับ อุ้ย แต่งตัวสวยขนาดเนี้ยจะไปไหนเนี่ย
มีนัดกับเพื่อนนิดหน่อยค่ะ
อ่ะโอเคไปดีมาดีแล้วกัน
แต่ หนูไม่อยากนั่งแท็กซี่ไปอ่ะหนูขอยืมรถคันนี้ได้ไหม
ได้ไงล่ะรถคันนี้เป็นรถเจ้านายพี่
อุ้ยนะพี่นะหนูสัญญานะคะว่าจะขับอย่างระมัดระวังที่สุดเลย
ไม่ได้หรอกปิ้น วันเนี้ยพี่ต้องไปรับเจ้านายด้วยอ่ะ
อุ้ยนะพี่นะเป็นไปแป๊บเดียวไม่นานหรอก เดี๋ยวก็กลับมาแล้ว
เฮ้ย อ่ะ ให้ยืมมาได้ทำหน้าขนาดเนี้ยไม่ยืมได้ไงอ่ะแต่ว่า ต้องสัญญากับพี่นะต้องขับดีๆระมัดระวังหน่อยถ้าเกิดรถคันนี้เป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่ซวยแน่ๆเลยเข้าใจไหม
สัญญาเลย
อืม งั้นเดี๋ยวพี่เอาของไปเก็บก่อนนะ
ค่ะ โอ้ย นี่ถ้าเราได้รถคันนี้ไปขับนะ เพื่อนๆต้องอิจฉากันแน่ๆเลยอะ <laughs> สวยจังเลย
วิ รถใครอ่ะสวยมากเลยอ่ะ หืม หรูซะด้วย
ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะเพื่อน
เฮ้ยปริ้น นี่รถแกเหรอ หรูมากเลยอ่ะ
แน่นอนสิอย่างฉันมันก็ต้องหรูเลิศแบบนี้แหละ
โห นี่แกเพิ่งออกใหม่เหรอ เลิศอ่ะ
มันก็ธรรมดานะ แกฉันหิวแล้วอะเข้าไปในร้านกันเถอะ อืม
เออเนี่ยปริ้นช่วงนี้แกเป็นไงบ้างอ่ะ ฉันเห็นแกลงไอจีอ่ะแกขายของได้กำไรเยอะเลยเหรอ
ก็นิดหน่อยอะแก หลักแสนเองเบาๆ
ว้ายน่าอิจฉาจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องอิจฉาฉันหรอกแก ก็ฉันวาสนาดีอะเนาะมีทั้งพี่ชายหล่อบ้านก็รวยธุรกิจก็ดี ชีวิตนี้ก็คงสบายไปทั้งชาตินั่นแหละ
ฟังแกแล้วอ่ะฉันละอิจฉาแกจริงๆเลยปิ้น
แกก็หัดทำบุญบ้างสิเพื่อบุญกุศลเนี่ยมันจะได้หล่นทับแกบ้างไง
หืมหมั่นไส้
เอาสั่งอะไรกินดีกว่าแล้วฉันหิวแล้วอ่ะเดี๋ยวต้องรีบไปอีก
อืมอืมอืมงั้นเรียกมาสั่งเลย
น้องคะน้องสั่งอาหารค่ะ
ได้ค่ะ
ลง story ด้วยโอ้โหเป็นไงล่ะรถฉันสวยไหม อืม <laughs> เฮ้ย อะไรวะ ไอ้บ้านี่
เฮ้ย ขับรถอะไรวะ ไม่รถอยู่
โอ๊ย นี่คุณขับรถภาษาอะไรเนี่ยดูสิ ชนรถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
อะไรอะไรของคุณคุณนะหากขับรถภาษาอะไรเดี๋ยวไปเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวไปเดี๋ยวเบรกผมก็ชนเอาดินี่แอบเล่นโทรศัพท์ปะเนี่ยผมเนี่ยเลยชนเลยเนี่ย
นี่คุณพูดบ้าอะไร คุณไม่เห็นเหรอว่าคุณชนรถฉันเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย
นี่ คุณแน่ใจเหรอว่ารถคันนี้รถของคุณเนี่ย
พูดอะไรอะไรสาระ จ่ายค่าเสียหายมาซะดีๆ
ได้ นี่คุณจะไม่เรียกประกันใช่ไหม ถ้างั้นเนี่ยคุณก็ต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลผมเหมือนกันนี่แขนขาผมเนี่ยก็เจ็บเหมือนกันนะ เห็นไหมเนี่ย
โอ้โห นี่คุณไอ้แขนขาคุณเนี่ยมันเทียบไม่ได้เลยนะกับราคารถคันนี้คุณรู้ไหมว่ามันแพงมากเลยนะ จ่ายมาซะดีๆ
จะเอางี้ใช่ปะ จะไม่เรียกประกันใช่ปะโอเค ได้เท่าไหร่ว่ามา
ห้าพัน
ห้าพันเลยเหรอ
ไม่มีจ่ายแล้วสิ
สุดยอดจริงๆคนนี้ อันนี้ สามพัน ผมมีแค่เนี้ย และไอ้สามพันเนี่ย มันไม่ใช่ค่าที่ผมได้ชนคุณนะ แต่มันเป็นค่าที่ผมเนี่ยเบื่อหน้าคุณและผมเนี่ยอยากไปจากตรงนี้แล้ว เฮ้ย คนอะไร
อะไรของคุณเนี่ย
นี่
เฮ้ย
หลบดิจะไป
เฮ้ยเฮ้ยคุณคุณเดี๋ยวก่อนโอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย ฮัลโหล มาถึงแล้วนะ โอเครีบมาล่ะ โอ๊ย
ขอขอโทษครับ เฮ้ยนี่คุณอีกแล้วเหรอ
นี่นาย อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเด็กส่งของนี่เอง <laughs> ถึงว่าล่ะ
ถึงว่าอะไร นี่ จะพูดจาอะไรเนี่ยระวังปากเลยนะ
ทำไม ทำไมฉันต้องพูดดีกับเด็กส่งของด้วยอ่ะนายดูไม่ออกแล้วว่าฉันกับนายเนี่ยมันคนละชั้นกัน <laughs> นี่ ฉันแนะนำอะไรให้เอาไหม พอดีว่าตอนนี้นะบริษัทของฉันเนี่ยเปิดรับสมัครพ่อบ้านอยู่ ถ้านายสนใจเนี่ยก็มาสมัครได้นะ ตำแหน่งก็ดูเหมาะสมกับนายดีอะ <laughs>
นี่ จะพูดจาอะไรเนี่ยระวังปากนิดนึงนะฮะ
ทำไมอะ เป็นพ่อบ้านบริษัทใหญ่ๆเนี่ย มันสบายนะแอร์ก็เย็นไม่ต้องมาลำบากขับมอไซค์ร้อนๆแบบเนี้ย
ถามจริง พูดจบหรือยังฮะ นี่ เอาจริงๆนะ คุณเนี่ย หน้าตาก็ พอใช้ได้นะ แต่การพูดการจาของคุณนี่มันโคตรไร้มารยาทเลยเหมือนคนไม่มีการศึกษา
นี่นายว่าฉันเหรอ
ก็เออดีวะเห็นว่าใคร
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ แกทำอะไรคุณซันเขาเนี่ยฮะ
พี่แดเนียล พี่มาที่นี่ได้ไงอ่ะ
เอ้า ก็ที่เนี่ย มันเป็นบริษัทของเจ้านายพี่ทำไมพี่จะมาไม่ได้อะเราอะมาทำไม
หาเพื่อนแล้วพี่รู้จักเด็กส่งของคนนี้ด้วยเหรอ
เด็กส่งของอะไรกันนี่คุณซันเจ้านายพี่เอง
ฮะ เจ้านาย
อืม ผมนี่นะครับ เจ้านายของพี่ชายคุณ
คุณซันครับคุณซันเป็นอะไรไหมครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ พอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งขับรถผมอยู่ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้วล่ะครับ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นน้องสาวของคุณ
คุณซันครับ ผมต้องขอโทษคุณซันนะครับที่ให้รถน้องสาวผมไปยืมครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ว่าแต่ทำไมวันนี้คุณซันขับมอเตอร์ไซค์มาครับ
คืออย่างนี้ครับคุณแดเนียลคือพอดีว่าเพื่อนของผมเนี่ยเขาติดธุระ ผมก็เลยขับมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยมาคืนที่นี่ครับ
คุณซันนี่ใจดีจริงๆเลยนะครับ
คุณซันคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ
คุณนี่ เปลี่ยนเสียงเร็วนะคือเมื่อกี้ ไม่ใช่แบบนี้เลยนะตอนที่คุยกับผมอะ
อย่าปิ้น แกนี่นะทำอะไรไว้เดี๋ยวเจอดีแน่
หนูผิดไปแล้ว หนูไม่รู้ งั้นฉันคืนเงินที่เอามาจากคุณซันให้แล้วกันนะคะ
ฮะ
สามพัน นี่ค่ะ
เดี๋ยวนะคุณซันครับนี่ เงินอะไรเหรอครับ
คืองี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ คือพอดีว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมขับมอไซค์ของเพื่อนผม ชนรถตัวเองนะครับ และทีเนี้ย น้องสาวของคุณเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายนะครับ ผมก็เลยจะจ่ายไปให้มันจบๆไปนะครับ
อย่าปิ้น แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ เจอดีแน่
คุณแดเนียลครับเดี๋ยวช่วยเอารถผมเนี่ยไปเคลมประกันให้ทีนะครับ แล้วก็เอาเงิน สามพัน เนี้ย ไปทำบุญให้ผมที เพื่อผมเนี่ยจะเจอเรื่องดีๆบ้าง นี่ครับ
ได้ครับคุณซัน
ส่วนคุณ นี่ ผมจะบอกอะไรให้นะ คือถ้าคุณอยากมีเหมือนคนอื่นเนี่ย ผมว่าคุณเนี่ย ควรขยันทำงานทำมาหากิน พอคุณมีแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกภูมิใจนะ ไม่ใช่ คุณมาทำแบบนี้ มันไม่ดีหรอกนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้างั้น ถ้าหมดธุระแล้วเนี่ยผมขอตัวก่อนนะครับ ไปก่อนครับ
ได้ครับ
โทษนะคะ
อย่าปิน มานี่เจอดีนะอย่าปิน
หนูขอโทษ หนูก็